สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนน้องๆถอดลูกหมาก คันชักนะผม ขั้นตอนแรกเราจะต้องถอด กิ๊บล็อกนะครับผม กิ๊บล็อกตัวนี้ออกก่อนนะ ดึงกิ๊บ นี้ออกก่อนนะครับผม แล้วก็ ยิงใช้น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม เอา ยิง ยิงน็อตออกครับผม แล้วก็ ฉีดน้ำยาหล่อลื่นหน่อย ปึ๊บ เราก็จะใช้ตัวดัน ใช้เป็นตัว ตัวนี้ ฝามาเหรอ ตั้งได้
โอ้ยเอาน้ำมาส่งกัน
อ๋อ
พอดีเขา เขาก็ได้ส่งเป็ก
เซาเป็ก
เออใส่ไปหลายเป็กว่า
โอ้โหใส่หลายเป็ก
น้ำเนี่ยเต็มรถอยู่รอเมียมาส่ง เดี๋ยวมาแล้วว่า
เฮ็ดหยังอีกนะ
เปลี่ยนออกกัน เปลี่ยนผ้าเบรกตัว
อ๋อ ไหนมาเมื่อไหนบอกได้ครับผม
อืม เวลาเมื่อไหร่นี่มาก็ว่า ว่างว่างว่าแต่
อืม แล้วก็บล็อกยิง ก็จะหลุดแบบนี้ครับผม
โอ้ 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 โอ้
โอ้ย ไหวไหมเนาะ เจอเจอเจอเป็กสองเป็กหลายเป็กอยู่ตกลงกี่เป็กกันแน่เนาะนี่นะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ง้างออกครับผม อ่ะ ก็ ถ้าเราตอกออกก็ได้แต่มันก็จะยากหน่อยครับผมก็ใช้เครื่องมืออัดเข้าไปปกติเซนโต้จะขันมือนะก็เลยเอาบล็อกไฟฟ้ายิงดูครับผมเออ แต่ถ้าบางทีมันแน่นมากยิงบล็อกไฟฟ้าเนี่ย เครื่องมือเรารูดมันยังไม่ออกก็มีครับผมก็ยิงได้แค่พอประมาณนะ อ่ะโอเคก็เป็นการถอดลูกหมากคันชักครับผมของ Toyota Vigo ก็มีขั้นตอนดังนี้ครับผม
ตรงนี้มันแตก
เริ่มแต่งนานแล้ว